จัดไปประทัดกูมีเยอะ โอ้โหด่านอยู่ที่มืดด้วยจัมโบ้
อะไร โกดังทำควร
เฮ้ยอยู่กัน3คนว่ะ
อยู่ใครอ่ะไม่รู้ ผมอยู่ห้องวี
ห้องมาเหี้ย
ห้องวี อยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยจ้า
เจอตัวอะไรบ้าง ตัววิ่งเร็วเหรอเสือหมอบเหรอ
แจ็คเดอะริชเชอร์ ไอ้เหี้ยแจ็คเดอะริชเชอร์นั่นมัน แจ็คเดอะเชื่อไม่ใช่ไรเหี้ยแม่งพอกูโดนแล้วกูลนเลย แต่ว่าเราเกิดพร้อมกัน4ตัวเลยนี่หว่าเพราะฆาตกร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโทเทมไฟอยู่ในบ้านเล็ก
โอ้ย จะล้มเอาแล้วเมื่อกี้ ล่วงไปแล้วหนึ่ง
นี่ไงล้มแล้วเนี่ย
ล่วงไปแล้วหนึ่ง ตกใจเลยเจอลิเชอร์ไอ้เหี้ย มึงไปช่วยเพื่อน ไอ้ควาย เกะกะส้นตีนอีก
อ่ะอีกคนนึงปั่นอยู่
ไม่เฝ้าเนาะ
ไม่ก็
ดูนะจะ
ไปแล้ว มัน
ดูนะ
โทเทมไฟอยู่ตรงหน้าประตูบ้านเล็กอ่ะ มันกลับไปดูโทเทมเพราะว่าอามเจอ
ไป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 
โอ้โหฮิวเร็วจัดๆอ่ะ
เอ้ยอะไรวะ
บอกแล้วคิวเร็วจะจัด กูจะทำลายโทเทมไฟมึง
อ้าวเรียบร้อย
เพื่อนยาก
โทเทมไปเรียบร้อยแล้ว
ใครทำนะ
มันอาฆาตแน่มึง โดนแล้วหนึ่ง ไปช่วยเพื่อนกันไป เอ้า
โอ้อยู่แม่งฟากนู้น
อยู่นี่ มันอยู่นี่ วิ่งล้อไปช่วยเขา เฮ้อปล่อยเฮียเราล้มไปก่อนเกกาไอ้เฮียขวางตีน
โอ้ไม่ทันไอ้สัสเอ้ย ยอดรอช่วยตัวที่โดนแขวนในแต่ไปช่วยตัวเก่า
ได้ โอ้ยลงห้องวีไปเลยว่ะ ขึ้นมาแล้วโว้ย ไปเว้ย
โอ้โห มึงมีล็อกเป้าค้างนี่เหรอ เมื่อกี้เหมือนมึงหยุดเวลากูอ่ะ มึงเป็นด็อกเตอร์สไตล์เหรอ
เฮ้ยมันมีโนวันด้วยอะโนวันที่อะไรอะ perk อะไรอะ
เปิดอะไรอามโดนฟันหน้ามืดเลยนะ
สาหัสกันทุกตัวเลย สาหัสกันทุกตัวเลย เฮ้ยแล้วมันขึ้นโนวันวะ
เออถ้าโดนอีกทีจะล้มเหรอ เนี่ยอัมโนวันไม่หายนะสถานะติดอยู่เลย ถ้าโดนอีกทีมันจะล้มเลยเหรอ แล้วยังไง
ลองไปดูดิ
คือเมื่อกี้งงมากเลยอ่ะอัมค้างอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะทำท่ากระโดดค้างอยู่ตรงหน้าต่างพักหนึ่งอ่ะ เห็นไม่บอกมันใช้อะไรหยุดเวลาวะ โอ้โหนี่ไง
นี่ไง นี่ไง
ทีเดียวล้มเลยพี่อ้น ไอ้มันเอา อ๋อ totem totem พี่อ้นหา totem
เออ หาอยู่
The High The High totem The High totem ของ The High อ๋อ
เร็ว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 มันมาแล้ว มาแล้ว เฮือกูล้มละเฮือ
เป็นอีกสองตัวว่าไงเฮียมึงไม่ต้องฮิวหรอกไอ้สัตว์แต่ว่าในฮิวไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องฮิวแล้วไอ้เหี้ยมึงจะห่วงฮิวกันอีกเหรอ ไปหาโทเทม โอ้ยมึงห่วงฮิวอีก มันเห็นนะน่ะมันเห็นนะน่ะ มันเห็น เอาแล้วไงกู ก็โดนรอบสองสิกะ
ตามพี่อ้นเหรอ
ไม่ตาม
เนี่ย ตายหนึ่งอยู่บ้านใหญ่เหรอวะมันเข้าไปเช็คบ้านใหญ่อะ
เป็นไปได้วะ พี่ไม่อยู่พี่มีเวลาไปเช็คด้วยไอ้เหี้ยบ้านใหญ่ ไม่เอ้ยโทเทมอยู่ไหนวะ โอ้ยโทเทมมันหายากหาเย็นโว้ย
แม่งวนเวียนอยู่แถวบ้านใหญ่นะมึง
เอ้
เออ
ย ใช่เว้ย ใช่ว่ะ
แต่เสียใจด้วยน้องตายแล้ว กว่าจะรู้ก็สายเสียแล้ว เพื่อนหาช้าไปนิดนึง
แม่ง ไม่รู้ดิเหี้ยแม่ง พี่ก็วิ่งหาสุดตีนเลยเนี่ย
ไม่คิดว่าจะมีคนใช้เลยเรื่องนี้ เก็บยากกันนะคนเล่นไม่เป็น โอ้ย แรง19
นี่นะ
น่าจะบอกว่ามึงใส่ของขนาดนี้เลยเหรอ มาของน้ำแป๊บ
ไม่เห็นกูด้วยเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ ไอสัตว์ไม่โดน เฮ้ยเอา เฮ้ย เอา <laughs> ไอ้เหี้ย เพื่อนมีหาหลุมอะไรอีกไว้ อ้าว โยนทิ้งกูยังเป็นกูเป็นขี้หมาเลยเฮีย โยนทิ้งกูแบบไม่มีเยื่อใย เออแล้วเพื่อนก็ไม่วิ่งมาช่วยกูเนาะ สัตว์ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเว้ยอยู่ไหนเว้ย โอ้แอบอยู่ในตู้ไอ้เวน
ยังไม่ตายกันอีกอะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งแอบตู้ กูว่าดิไหมกูหาไม่เจอ แล้วทำไมมันไม่ไล่มันเป็นเหี้ยอะไร ทำไมมันนิ่งไป มันกลับมาแล้วโว้ย
มาแล้ว
ไล่สุดจริง เรียบร้อย ระเบิดเครื่อง เปิดตู้โอ้ไล่เปิดตู้เลยเฮียตู้เลย กูไม่แอบตู้หรอกไอ้น้อง มันเสียเวลาพี่ มึงก็รีเลือดไปสิไอ้ควาย เออมึงรีเลือดไว้ แค่นี้ไอ้เหี้ย ไอ้โง่ ไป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 กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนบอกฉันที มันไม่อยู่ตรงนี้เหรอวะ เอา
เอาละฮะ
อะไรของมึงวะเนี่ย
ยังไง
อ๋อ เครื่องปั่นไฟอยู่นี่ เฮ้ยอยู่นี่เว้ยว้าว เอาเฮ้ย
ดักเก่งดักเก่ง
เฮ้ย เฮ้ย ไม้ไปไหนหมดวะ เฮ้ยไม้หายอ่ะโอ้โหไม้อยู่นี่
เอ้า
โอ้ไอ้ควย
แล้วตัวมันหลุดได้ไง
ก็พี่ช่วยมาเมื่อกี้อ่ะ
ตัว ยังไง ตัวย่องเปิดหาหลุม สมุดก็ไม่ได้ช่วยอะไรมึงแล้วตอนนี้
หาไปไอ้เหี้ยหลุมไอ้สัตว์หลุมยังไม่เกิดไอ้เหี้ย
เจอว่ะ
โชคดีนะเพื่อน
ก็โหยแม่งมีลิฟต์มันสูงว่ะพี่อ้นมันมาฮิวพี่อ้อยได้อะ
โอ้ มันจะมาแตกกูให้ได้ว่างั้น ไปต่อกูไปต่อกูไปต่อ
สุดว่ะเพื่อน
เอามาไอ้เหี้ยกูยอมก็ได้ไอ้สัตว์ แม่งผมวิ่งเร็วไอ้เหี้ยวิ่งไงกูก็โดน มันวิ่งเร็วอ่ะไอ้เหี้ย แล้วแม่งเสียศูนย์ตั้งแต่ perk แล้วไอ้เหี้ย
เปิดหาอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ปรากฏตัว
เสียศูนย์ตั้งแต่ perk เลยโอ้โหแม่ง จัดเต็ม ยอมดีกว่า
แรงเท่าไหร่9นี่ไงโอ้โห จบ perk The Hive ไปเจอ perk No One อีกโอ้ perk
เออ
The Hive เยอะว่ะ2 อันเลย
เออ มึงเล่นเดอะไฮได้ไหมไอ้เหี้ย